โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลิเซอร์ เพื่อคุณและคนที่คุณรัก เพื่อขอบคุณแฟนๆ รายการที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานถึง 6 ปี ครั้งนี้เราพร้อมเสิร์ฟทั้งความสนุกและความเซอร์ไพรส์กันแบบเต็มที่ลุ้นไปเที่ยวฟรีกับพวกเราในกิจกรรม Happy กำลัง 6 พกความสุขบุกเมืองกาญจน์ มาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดี 8 ท่าน ไปเที่ยวฟรีที่โรงแรมลิเวอร์แควร์วิลเลจจังหวัดกาญจนบุรีกับ 2 พิธีกรพี่ใหญ่ประจำรายการ เต๋า เศรษฐพงศ์และแม็กซ์เจนมานะ 2 พิธีกรคู่หูสุดแสบเพชรตะวัน ไมเคิลเกียรติศักดิ์และพิธีกรหน้าใหม่ที่ไม่ได้มาแค่หนึ่งกับจีสุทธิรักษ์และนันพัฒน์เพียงคุณดูรายการ The First Ultimate ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 9:30 ถึง 10:30 ทางช่อง PPTVHD36 ทุกสัปดาห์จะปรากฏคำใบ้ปริศนาจากน้องสุดฟ้า จากนั้นพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องไปที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate ในช่วงเวลาที่ออกอากาศเท่านั้น ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม ถึง 14 สิงหาคมนี้ ติดตามกติกาและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ระหว่างนั่งชมอิ่มบุญกันเพลินๆ คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate เพื่อร่วมสนุกกิจกรรมต่างๆ และอัปเดตเรื่องเที่ยวได้อีกมากมาย เอาล่ะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ศาสนสถานกันต่อ แต่ขอย้ายมาที่ประเทศในมหาสมุทรอินเดียตอนเหนือ อย่างศรีลังกากันบ้างนะครับ กับวัดถ้ำดัมบูลา มรดกโลกทางวัฒนธรรมที่ตั้งอยู่บนภูเขา ประกอบด้วยถ้ำทั้งหมด 5 ถ้ำ ไปดูกันเลยครับว่า แต่ละถ้ำจะน่าสนใจขนาดไหน
นี่คือวัดถ้ำดัมบูราครับคุณผู้ชมครับ คือแค่เดินเข้ามานิดนึงเนี่ยเราได้ยินถึงความศักดิ์สิทธิ์แหละ คือด้านในเขากำลังแบบทำพิธีสวดมนต์กันอยู่นะครับผม อย่างที่บอกนี่คือมรดกโลกคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในพร้อม ๆ กันถ้ำแรกตรงนี้แหละฮะไป
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในถ้ำอันแรกครับคุณผู้ชมครับที่จะบอกว่าเก่าแก่ที่สุดเลย คือสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 15คุณผู้ชม คือเข้ามาด้านในเนี่ยเรายังเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังรวมไปถึงหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมนั่นก็คือพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะครับถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นปางปรินิพพานเขาบอกว่ามี 5 จุดสังเกตด้วยกัน คือ 1 ดูที่ตรงนิ้วเท้าตรงเท้านะครับด้านซ้ายเนี่ยจะสั้นกว่าด้านขวา อย่างที่ 2 ก็คือดูที่เข่า ด้านเข่าเนี่ยมันจะชักขึ้นมาอย่างเงี้ยนิดนึงอะครับ อย่างที่ 3 ก็คือดูที่ท้องตรงกระเพาะตรงเนี้ยนะครับ มันเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในฮะอยู่ในท้องเลยก็คือเป็นท้องที่ว่างเปล่า อันดับที่ 4 ครับดูที่ตา ตาเนี่ยจะหลับแค่ครึ่งหนึ่ง และอันดับที่ 5 ดูที่ติ่งหู ติ่งหูเนี่ยจะชิดที่ใบหน้า แปลว่าทุกอย่างเนี่ยได้สงบนิ่งลงหมดแล้ว นี่เป็นวิธีการขอพรครับเขาบอกว่าถ้า เราขอพรเสร็จแล้วเนี่ยอยากให้เอาหน้าผากเนี่ยไปชิดที่บริเวณฝ่าเท้าของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับผมเพื่อเป็นการทำให้พรของเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม นี่คือถ้ำที่2ครับมหาราชาวิหารครับคุณผู้ชมครับตอนนี้น็อตพามาดู1จุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์คือนอกจากถ้ำนี้เนี่ยไฮไลท์ที่บอกว่าใหญ่ที่สุดในบรรดา5ถ้ำนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ครับพามาดูใกล้ๆตรงนี้เนี่ยจะมีหยดน้ำคุณผู้ชมที่หยดมาจากบริเวณเพดานของถ้ำจนทำให้ชาวศรีลังกาเองนะครับเขาก็เอาบ่อน้ำบ่อหนึ่งจริงๆมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆโอ่งน้ำ มารองไว้ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราสามารถแบบเข้าไปสัมผัสตรงนั้นได้แต่ตอนนี้เนี่ยเขาปิดกั้นแล้วไม่ให้แล้วซึ่งอีกหนึ่งอย่างเลยที่ถือว่าเป็นความพิเศษหรือว่าเป็นไฮไลท์ของถ้ำถ้ำนี้พอน้ำหยดมาเนี่ยคือบริเวณของถ้ำเนี่ยไหลมาอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บไหลไปทางนู้นก็คือปกติเนี่ยจะต้องไหลจากสูงไปต่ำที่นี่ไหลจากต่ำมาสูงซึ่งดูจากตัวปลา <laughs> ปลาเขาบอกว่าปลาที่เนี่ยว่ายทวนน้ำใช่ไหม มีการว่ายทวนน้ำสวนน้ำอยู่อย่างเงี้ยนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับผมคือถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็ควรที่จะมาดูคือจริงๆแล้วถ้าคิดในแบบในเรื่องของธรรมชาติเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้แต่ถ้าคิดในเรื่องแบบ เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ผมว่ามันก็เป็นลักษณะพิเศษของถ้ำถ้ำนี้เหมือนกันก็เอาเป็นว่าเราเข้ามาด้านในดูไว้แล้วก็เคารพบูชาสักการะแล้วก็ออกไปเอาไปเล่าให้กับคนที่อยู่ที่บ้านได้ฟังผมว่าก็โอเคเหมือนกันครับ
อิ่มบุญทิพย์กันต่อกับคุณน็อตไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของที่นี่ วัดกัลนียา หรือเกลานียาราชมหาวิหาร ตั้งอยู่ใจกลางเมืองโคลัมโบ เมืองหลวงของประเทศศรีลังกา เป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา สามารถเข้าไปสักการะได้ทุกวัน จุดเด่นสำคัญของวัดคือพระนอนรูปใหญ่ และจิตรกรรมฝาผนัง ไปดูกันเลยครับ
แต่เช้าเลยครับคุณผู้ชมครับเราพามาเที่ยววัดกันแต่วัดนี้เนี่ยถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศศรีลังการวมไปถึงที่เมืองโคลัมโบแห่งนี้ด้วยวัดนี้ชื่อว่าวัดกัลนียาอันนี้เป็นแบบชื่อที่คนไทยเรียกกันแต่ถ้าเป็นแบบคนศรีลังกาที่เขาเรียกกันแบบชื่อเต็มๆเลยมีชื่อว่าเกลานียาราชมหาวิหารนั่นเองครับผมชื่ออาจจะยาวซะหน่อยแต่เต็มไปด้วยความศรัทธาคุณผู้ชมถ้าดูโดยรอบตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าคนที่เข้าวัดในประเทศศรีลังกาเนี่ยจริงๆแล้วต้องใส่ชุดขาวทั้งหมดเลยเราเองถ้าพูดตรงๆนะครับเสื้อผ้าหมดแล้วครับเหลือแค่นี้จริงๆก็สิ่งที่ทำได้ก็คือใส่กางเกงขายาวเข้ามาซึ่ง พอเราเข้ามาในวัดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือคนนั่งสวดมนต์ตั้งแต่หน้าวัดเลยต้องถอดรองเท้าถอดแว่นตาถอดหมวกถอดทุกอย่างเหลือแต่จิตใจที่แบบเคารพสักการะที่จะเข้ามาภายในวัดเท่านั้นนั่นเองนะครับเอาเป็นว่านี่คือแค่เบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูแต่ละจุดของวัดดีกว่านะฮะว่ามีอะไรที่น็อตเนี่ยจะเอามาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันบ้างครับตามนั้นมาครับ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆของวัดแห่งนี้เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับด้านในคือต้นโพซึ่งความดั้งเดิมของต้นโพต้นนี้เนี่ยก็มาจากพุทธคยานที่อินเดียครับผมเสร็จแล้วเขาก็เอาหน่อหน่อนึงเนี่ยมาปลูกไว้ที่ศรีลังกาหลังจากที่ปลูกไว้ที่ศรีลังกาจนต้นเนี่ยเติบใหญ่เขาก็จะเอาหน่อจากต้นนั้นน่ะมาปลูกที่วัดแห่งนี้คือถ้าพูดกันจริงๆก็ถือว่ามีส่วนผสมของความดั้งเดิมมาตั้งแต่พุทธคยาที่อินเดียเลยนั่นเองครับผม อีกหนึ่งอย่างครับที่คนที่นี่เขาทำกันครับคุณผู้ชมครับคืออย่างบ้านเราเนี่ยเวลาที่จะเดินเหมือนเดินเวียนเทียนเนี่ยก็จะเดินทั้งหมด3รอบด้วยกันใช่ไหมไปทางทักษิณาวัตรแต่คนที่นี่เนี่ยเขามีธรรมเนียมปฏิบัติหนึ่งอย่างก็คือเขาจะมีเหมือน ไหน้ำกาน้ำแบบนี้คุณผู้ชมถ้าเราอยากจะขอพรนะครับเขาบอกว่าต้องทำทั้งหมด7ครั้งด้วยกัน คำว่า7ครั้งของเขาเนี่ยคือสมมุติว่าวันนี้วันพุธเราเนี่ยมาเดิน รอบอย่างเงี้ย3รอบเรียกว่า1ครั้ง ครั้งที่2เราจะต้องมาวันเสาร์วนอย่างเงี้ยอีก3รอบแล้วก็เอาน้ำไปเทที่ต้นโพเนี่ยคือครั้งที่2แล้วก็พุธเสาร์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 แบบเนี้ยให้ครบ7ครั้งเขาบอกว่าพรถึงจะสำฤทธิ์ผลซึ่งเอาจริงๆเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสขนาดนั้นนี่คือครั้งเดียวที่เราจะมีโอกาสได้มาดังนั้นวันนี้ก็ขอพรแล้วก็เดินรอบๆต้นโพศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้สัก3รอบแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอพรก่อน ในระหว่างเดินเนี่ยคือบอกได้เลยว่าผมเกรงใจทุกคนไปหมดอะเพราะทุกคนเขาแบบจิตใจเขาแบบแน่วแน่มากศรัทธามากสวดมนต์ตลอดเวลาบางคนไปสวดที่ฐานของต้นโพใช้คำว่าเคารพในสถานที่มากๆนะครับจนทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหบางทีสิ่งที่เราพูดอยู่หรือว่าสิ่งที่เรากำลังแบบถืออยู่เสื้อผ้าอะไรเราแบบไม่เคารพเขาหรือเปล่าแต่นี่คือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือด้านในของเรานะครับพยายามเคารพนั่นเองนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปคุณผู้ชมน็อตพาคุณผู้ชมไปดูจุดต่างๆของวัดตอนดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวอีกเยอะเลยที่อยากจะเล่าให้ฟังครับ อีกหนึ่งอย่างครับคุณผู้ชมครับที่ถือว่าเป็นบุญสูงสุดของคนศรีลังกานะครับถ้ามาวัดนั่นก็คือ การที่เราจะเข้าไปด้านในของวิหารนะครับผมแล้วก็ถวายพวกเครื่องอัฐบริขารต่างๆให้กับพระสงฆ์นั่นเองนะครับซึ่งด้านในน็อตไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยมีพระสงฆ์จำวัดหรือว่าพระสงฆ์อยู่ด้านในหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูพร้อมๆกันแล้วกันครับ
พอเข้ามาในวิหารคุณผู้ชมนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่าสำคัญมากๆในวิหารแห่งนี้นะฮะนั่นก็คือ พระนอน ก็คนส่วนใหญ่ทั้งชาวไทยชาวศรีลังกาเองหรือว่าชาวต่างชาติที่มาก็จะมาขอพรสักการะกันตรงนี้เนี่ยแหละครับมาขอพรพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมนี่คือภายในวิหารเนี่ยนะครับผมหนึ่งอย่างที่เด่นมากๆเลยนั่นก็คือภาพเขียนเฟสโกภาพเขียนเฟสโกคืออะไรภาพเขียนเฟสโกคือภาพที่เขาเขียนตอนที่ปูนเนี่ยยังเปียกอยู่เหมือนเพิ่งฉาบปูนไปปุ๊บวาดเลย paint เลยแบบนั้นนะครับผมซึ่งมีหนึ่งภาพที่ถือว่าบอกเรื่องราวของพระเขี้ยวแก้วว่าจริงๆแล้วมาที่ศรีลังกาได้ยังไงอยู่ทางด้านนี้ตามนั้นมาครับ นี่คือภาพที่ถือว่าเป็นแบบไฮไลท์สำคัญของ วิหารนี้จริงๆแล้วอาจจะเป็นของประเทศศรีลังกาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าภาพนี้แหละครับเป็นภาพที่แสดงว่าพระเขี้ยวแก้วมาอย่างไง คนที่เอามาคุณผู้ชมจะเห็นด้านขวาตรงนี้นี่คือ Princess ที่มาจากอินเดียชื่อว่าเอมามารานะครับผมคือเขารู้สึกว่าที่อินเดียเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่สงบมีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรต่างๆมากมายต้องการรักษาพระเขี้ยวแก้วเอาไว้ก็เลยแอบซ่อนพระเขี้ยวแก้วเอาไว้ในมวยผมแล้วก็เอาเข้ามาที่ประเทศศรีลังกานั่นเองครับผมอีกหนึ่งอย่างที่อันนี้พูดถึงเรื่องของภาพเฟสโกและสาเหตุที่ทำไมในประเทศศรีลังกาเนี่ยถึงมีภาพเฟสโกเยอะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพอมันปูนเปียกใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วเรา paint เลยหรือเราวาดเลยเนี่ย พอสีเนี่ยเขาซึมเข้าไปเนื้อเดียวกับปูนพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนปูนกับสีเป็นเนื้อเดียวกันไงก็เลยจะยึดติดแบบนั้นคงทนถาวรนั่นคือเหตุผลว่าทำไมส่วนใหญ่ภาพหรือว่าศิลปะในศรีลังกาเป็นแบบเฟสโกนั่นเองครับ
ใกล้เลยนะครับกับทริปประจำปีของพวกเราครับผมซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 6 แล้วนะครับแล้วเราก็จะพาไปเมืองกาญกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งรอบเนี้ยต้องบอกเลยว่าเราจะพาไปเที่ยวแบบจัดเต็มจัดหนัก 4 วัน 3 คืนกันเลยนะครับก็จะพาไปกินร้านเด็ดๆนะครับกิจกรรมสนุกมากมายนะครับผมกับกิจกรรม Happy กำลัง 6 พบความสุขบุกเมืองกาญครับผมง่ายๆนะครับเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ลุ้นรับสิทธิ์ในการไปทริปนี้กับพวกเราครับ ต้องมานะ และตอนนี้พวกเราก็มาถึงวัดพระพุทธบาท4รอยเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใช่แล้วล่ะครับนี่คืออีกหนึ่งสถานที่ unseen ของอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ใครมาแล้วนะฮะห้ามพลาดเลยนะครับ
The First Ultimate.